อ่ะโอเคครับทุกคนมาเราจะมาเปิดลูกแก้วบวกสิบสี่ถึงยี่สิบหรอยี่หนึ่งเอ่อหนึ่งร้อยลูกโอ้โหสั่นไปหมดแล้วโอ้โหมาใครใครดูอยู่ก็ฝากของนะทุกคนนะปุ๊บสิบห้าขาวอีลั่นลั่นสิบห้าขาวโอ้โหลูกแรกมาเลยทีเคเลทดีจัดว่ะไอ้ครับสิบสี่ทุกคนไอ้ครับสิบสี่โอ้สิบสี่ว่ะไปครับสิบสี่เหลืองโอ้โหลั่นลั่นทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะทุกคนนะไปครับสิบสี่ส้มอือ ไปครับสิบสี่เหลืองโอ้สิบห้ามีลูกเดียวเปิดหัวมาสวยว่ะเยอะเกินไปครับหนึ่งร้อยกล่องโอ้โหสิบสี่ไปครับสิบสี่โอ้โหลั่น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 ทุกคนลั่นลั่นไปครับสิบสี่ขาวเย็ดเก้โอ้โหยังได้สิบสี่ขอบคุณขอบคุณนะผมขอบคุณนะคอนเทนต์นะไปครับสิบสิบสี่เยอะนะกล่องเยอะแท้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับไปครับสิบสิบสี่เยอะจังวะสี่อะไปครับสิบสี่ไปครับสิบสี่ลั่นลั่นครับทุกคนลั่นลั่นครับผมก่อนปีใหม่ไปครับสิบสี่ครับอย่าบอกนะกล่องสุดท้ายบวกยี่สิบขาวจบข่าวเลยเหลือไปไปครับเฮ้ยสิบสี่มันอะไรวะไปรัวๆแล้วกันสิบสี่ดำสิบสี่เหลืองสิบสี่ดำสิบสี่สกายโหเลดอีอะไอ้สิบสี่สกายสิบสี่สิบสี่ขาวมาอีกแล้วเลดมันดีป่ะวะรีตัวรีตัวสิบเจ็ดว่าทีมงานน่าจะน่าจะปิดของผมแล้วไม่ให้ใครเห็นละน่าจะปิดละก็ไม่ให้ใครเห็นละไม่ขึ้นเลยไงชื่อไม่ขึ้นเลยสิบหกหรือว่าสิบสี่มันไม่ขึ้นมันต้องสิบหกสิบเจ็ดวะใช่ปะสิบห้าขาว สิบห้าขาวอ๋อสิบสี่ไม่ขึ้นใช่ไหมอ๋อสิบหกแฟนต้าแม่งลั่นลั่นน่ะทุกคนลั่นลั่นน่ะหกสิบห้าขาวอ่ะอ๋อสิบสี่ไม่ขึ้นโอเคแฟนต้าแม่งของจริงว่ะช็อตเนี้ยไปไปดีเคให้เปิดเหรอใช่ครับผมเขาให้เปิดเล่นครับเนี่ยเขาให้เปิดเล่นนะเราก็ได้ทำคงทำคลิปรีวงรีวิวไปเลยนะครับไม่รู้ลงได้หรือเปล่าเนี่ยเขาห้ามลงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยไปบารมีจัดขอบคุณครับบารมีจัดครับบารมีทีเคครับผมเป็นบุญตาช่องมากครับช็อตนี้ครับสิบสี่โอ้โหไปครับไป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 โอ้โหสิบสี่ไปชิ้นหนึ่งสิบหกขาวเชี่ยร่ำรวยปะอย่างเงี้ยสิบหกขาวร่ำรวยแล้วทุกคนมาดิรุ่นใหญ่รุ่นโตต้องขอซื้ออ่ะอันนั้นแหละอู้เย้เท่แปดสิบหกแฟนต้าไมตี้สองไปครับโอ้โหสิบหกขาวอ่ะสิบเก้าถึงยี่สิบอยู่ไหนเออสิบเก้าถึงยี่สิบอยู่ไหนวะไปครับสิบสี่ขาวอู้ rate แม่งดีว่ะ rate ดีจัดนะทุกคนนะใครบอก rate ไม่ดีวะสิบสี่ขาวสิบหกขาวก็มีนี่ โอ้โหเป็นตากูด้วยนะ ไปครับโอ้โห สิบสี่ขาวออกเยอะนะทุกคน คนตกใจกันหมดแล้วมั้งเฮ้ยผมว่าไม่ครึ่งอันนี้คือห้าสิบกล่องนะทุกคนนะห้าสิบกล่องผ่านไปครับได้สีขาวมาประมาณเจ็ดลูกครับ สิบสี่ขาวประมาณสี่ลูกสิบห้าขาวสองลูกแล้วก็สิบหกขาวหนึ่งลูกลั่นลั่นทุกคนลั่นลั่นเฮียดวงดีจัดไปครับ ไปครับ ไปครับสิบหก สิบขอเห็นสักยี่สิบสักลูกไหมหนึ่งร้อยกล่องกี่บาทวะนี่ ไปครับ มันปรับเรทตุ๊กแกไม่ไม่ไม่เชื่อไปเปิดเออปรับเรทจริงๆช็อตเนี้ยโคตรดีดูดิ คนเปิดมาดิ โอ้โห เดี๋ยวพีเคบอกใครติดตามจะแจกลูกแก้วต่อหยอกหยอกหยอกนะนี่หยอกนะ <laughs> ไม่ใช่ ไปครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะทุกคนนะประชาสัมพันธ์นะคนดูสี่สิบสองคนนะผมผมมีกิจกรรมแจกของนะครับหนึ่งร้อยรางวัลนะครับผม มีทั้งสเก็ตมีทั้งสว่านนะผมมามาติดตามกันได้นะทุกคนนะ อืมติดตามกันได้นะครับผมทุกคนนะ ก็พรุ่งนี้ก็แจกของเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่เฉย เป็นบารมีช่องจริงๆครับขอบคุณมากครับเป็นบารมีช่องหกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นบาทเลยเหรอโอ้โหไปครับ ไปครับ ได้ทุนคืนหรือเปล่าหกหมื่นบาทไปครับ ไปครับ ไปครับ ไปครับโอ้โหสิบสี่รัวๆตอนนี้สิบสี่รัวๆไปครับ ไปครับอือหือ โอ้โห โอ้โห เอ้ยเริ่มเบาอ่ะเบาอ่ะเบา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  กล่องละเท่าไหร่นี่กล่องละเจ็ดน่าจะเจ็ดหกละเจ็ดร้อยครับผมไม่แน่ใจครับผม ต่อครับทุกคนไปครับรีตัวแล้วนะ รีตัวแล้วนะสิบสี่เหลืองรีตัวแล้วสิบหกมาดิ คนดูเฮียลั่นๆน่ะร้อยกว่ากล่องอ่ะ เหลือสิบสี่กล่องไปครับสิบหกว่าของกูเต็มแน่เลยวะ เฮีย ไม่รู้อะ อะไรไม่รู้แต่ของสุดท้ายของสุดท้ายขอสิบหกขาวได้ไหมแค่นั้นแหละกล่องสุดท้ายขอสิบหกขาวได้ไหม ให้ผมได้ไหม ให้ผมได้หรือเปล่า ทีเคของขวัญวันเกิดของขวัญปีใหม่ ขอสิบห้าเก่าๆสักสี่เม็ดได้ไหมโอ้โห มันไม่ใช่ของผมมาดิ สิบสี่ขาวมาอีกแล้วลั่นลั่นไปครับอือหือ ไปครับอือหือ ไปครับโอ้สิบห้าขาวมาอีกแล้ว เฮียลั่นลั่นว่ะทุกคนขายเม็ดละพันนะครับผมหยอกหยอกสิบห้าเก่าๆขอทีมงานนะครับผม จะลุ้นจบสุดท้ายเออผมขอสุดท้ายขอสีขาวได้ไหมแค่นั้นแหละ สีขาวได้ไหมอ่ะ โอ้โหเอ้มาครับทุกคนเต็มอย่างว่าของเต็มแล้วไป ไม่ได้ครับทีมงานไม่ให้นะมาครับ ดอกนี้ทีมงานบอกว่าให้นะครับผมให้ของปีใหม่นะครับผม กูขอสีขาวเหอะเป็นปุนตาเหอะสาธุอออะไรพายุดีเคอออล่าอะไร Merry Christmas กล่องท้ายขอบคุณครับขอบคุณครับ Merry Christmas นะครับผมทุกคนกล่องสุดท้ายถ้าได้สีอะไรคือ คือเขาให้นะ เฮ้ยกูขอเหอะกล่องเนี้ยขอได้ไหมอ่ะไม่ให้ดูด้วย เฮ้ยทีเค เอาเดียวขอเดียวของขึ้นก่อนแม่เป็นไงทุกคนก็เป็นของทีมงานนะผมก็เป็นบุญตาช่องผมผมนะครับที่ได้ ที่ได้มานะผมกันนั่นแหละเฮ้ยผมยังไม่ได้สรุปเลยทีมงานโอ้โหวันเปิดได้กี่เกาะได้อะไรมั่งนี้โอ้รักเกมสวัสดีคนรักเกมด้วยนะครับผม ยังไม่สรุปเลยก็ได้สีขาวเยอะนะทุกคนนะเดี๋ยวผมขอดูสีขาวได้กี่ลูกสีขาวไปแล้วนะหกสิบสี่ไปแล้วนะครับสิบห้าไปแล้วสองลูกสามลูกนะทีเคบอกเอาไปหยอดหาสล็อตไว้หมุนโอ้โหแกหมุนสล็อตเลยเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับมาทุกคน Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas ไปลั่นลั่นสาธุทีมเคเปิดเลยด่วนสาธุเบ๊ะ โอ้โห ลั่นไหมล่ะเออ Merry Christmas โอ้ Merry Christmas โอ้โหเป็นท้อเลย Merry Christmas ของผมโอ้โห เปิดมาร้อยกล่องครับทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนนะร้อยกล่องนะครับผมก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่หน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ